V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ V Reporter presented by TrueMove H ครับ วันนี้ผมมีผู้แข่งขันจากทีมโค้ชคิมมานำเสนอถึง 2 คน คนแรกแบงค์ครับ คนนี้เขาไม่ถอดใจจนวินาทีสุดท้ายจริง ๆ ครับ
ชื่อวัชระกันทยาพรนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับตอนนี้อายุ 26 ปีก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนปริญญาโทอยู่นะครับที่มหาลัยศิลปากรนะคณะดุริยางคศาสตร์นะครับเอกVoice Jazz นะครับประโยคที่ผมยึดเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตตลอดเนี่ยก็คือมี เป็นคำที่อาจารย์ผมได้พูดไว้คือว่าการที่จะเป็นนักดนตรีที่ดีได้เนี่ยต้องเป็นคนดีให้ได้ก่อนครับ
รู้ฉันรู้ดี อย่างเลยรู้ว่าเธอเปลี่ยนไป คิดทิ้งไป กับเขา
ตอนที่เอ็นมหาลัยพ่อแม่ก็อยากจะให้เรียนแบบว่าพวก มนุษยศาสตร์อะไรเงี้ยครับแต่เราดื้อฮะเราจะทำไงดีเพื่อที่พ่อแม่จะยอมรับเราในสิ่งที่เราชอบก็เลยลองไปประกวดได้ถ้วยพระราชทานในหลวงมานะครับ
ใจ ที่ไปคงเป็นฉันห่างกันคงหวั่นไหวอย่าหลอกให้ตายใจอย่างน้อยฉันก็รู้
การที่ตัดสินใจมาแข่ง The Voice เพราะว่าอย่างแรกคือเราไม่เคยประกวดเดี่ยวเลยอยากจะหาประสบการณ์ที่แบบว่าเรายังไม่เคยทำแล้วก็อยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับมันเป็นอะไรที่มันผมว่ามันท้าทายตัวเองมันวัดใจตัวเองนะครับ
เธอไปทิ้งฉันไว้ ให้เหงา
รู้ไหมทำไมพี่ถึงกดที่ตัวโน้ตสุดท้ายเลยของดนตรี
อยากรู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าพี่อยากให้จำไว้เลยว่า ทุกวินาทีของการเป็นนักร้องบนเวทีตราบเท่าที่คุณยืนอยู่ มันสำคัญทุกวินาที ให้คุณกดจนสุดถึงคำสุดท้าย และให้คุณรู้ด้วยว่าการรอคอย มันเป็นสิ่งที่มีค่าอย่าหยุดที่จะรอแต่แล้วก็อย่าหยุดที่จะทำด้วย วันนี้ คุณหยุดรอได้แล้ว แต่จะทำสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่านี้
หายตื่นเต้นหรือยังฮะ
ยังมือสั่นปากสั่นอยู่เลยครับตอนนี้
ยังมือนี่ที่คุณโชว์ไปเมื่อกี้นี่คุณยังมือสั่นปากสั่นเลยครับ
มือสั่นครับ
ตอนก่อนเพลงจะจบเนี่ยตอนที่คุณโอ้สุดท้ายเนี่ย คุณแอบลืมตามาจังหวะหนึ่งเพื่อดูว่าโค้ชหันมาหรือเปล่า
ใช่ใช่
แล้วคุณก็ปิดตาไปอีกรอบนึงบอกอ่ะมีแอบดูโค้ช
คือแบบผม
แล้วเขาไม่หันตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็บอก
ตอนนั้นพี่คิมยังไม่หันนะรู้สึกไงบ้าง
คือก็คิดว่าเลยว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
พี่คิมคือโค้ชที่เลือกไว้ในใจหรือเปล่าครับหรือว่า
ทุกคนเป็น หนึ่งเป็นศิลปินที่ผม
อยากจะอยู่ด้วยทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับ
ใช่
Boston some banana didn't want you. Get hip to this timely thrill. When you make that California trip, I get your kicks on Route 66.